สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่
แถวเป็นแนวนะ
อุตรดิตถ์ครับผม ก็มา สร้างสวนทุเรียนในฝันครับ
ต้องเชื่อมาด้วย
อ่าสวนทุเรียนในฝันสวนผลไม้ในฝันครับ
อ่าง
อันนี้ก็
ไม่ใช่ทุเรียนลับแลแล้วนะต่อไปทุเรียนอ่างแล้วนะ
อ่าทุเรียนน้ำอ่างครับผมไม่ใช่ทุเรียนลับแลนะจ๊ะ ป่าอ้อยอ่ะ
ไม่ต้องไปถึง นานกเขียบแล้ว
แห้งแล้งกันดาร แต่มีน้ำ
มาตลาด
โอเค
อ่างนี่ก็มีกินแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ทีมงานของเราครับทีมงานของเรา
มาอุทิศต้องไปนานกเขียบ อันนี้ มาแค่น้ำอ่างไม่ต้องเข้าไปลึกถึงลับแลแล้ว
อ่านี่ดูเท่าแก่แล้วหน่อย
โอ้
เจ๊ใหญ่ยังไม่มาเจ๊ใหญ่ยังไม่มา
ขอบคุณครับ สาธุ
ตอนนี้เราก็ อ่า วางผังก็คือว่า อันนี้เป็นแปลง แปลงเล็กแปลงเริ่มต้นก่อน นะครับ แปลงเริ่มต้นก่อน ก็ นี่มีบ่อบ่ออยู่ตรงนี้ ตอนนั้นจะเป็นปั๊ม นี่เป็นท่อเมนนะครับ ยิงมาตรงนี้ปั๊บ อันนี้ก็เป็นท่อเมนนะฮะท่อเมน ท่อเมนปื๊ดไปนู่นไปนู่นเลยนู่นเลย สี่นิ้ว อ่า แล้วมาตรงนี้ ระหว่างกลางนี้เราจะใส่ใส่ซับเมนนะครับ แล้วก็จะใส่ก้างปลาออกซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้ยแขนโยกยาก โอ้ยทำไงดี นี่ครับแล้วก็จะปลูก อ่า ริมริม ไม่ถึงกับริมอ่ะเออก็ คือระหว่างร่องในตรงกลางเนี่ยกว้างเก้าเมตร อันจริงสิบเมตรแต่ไมโครขุดผิด ตีผังผิดก็คือผมไม่ได้มาตีเอง นะครับเขาวางผังไว้ผิดก็เลยเอาตามสภาพ อ่าแล้วจะปลูกระหว่างต้นก็คือเจ็ดเมตรนะครับ ปลูกเจ็ดคูณสิบนะฮะ โอเคเนี่ยก็ประมาณนี้ ก็คือที่เนี่ย สภาพพื้นที่คือเป็นที่ต่ำ ต่ำมากเป็นแอ่ง อืม เราก็ออกแบบก็คือว่าคือถ้าน้ำน้ำท่วมไม่ได้เลยทุเรียน เราก็ขุดร่อง ร่องลึกลึกเมตรห้าสิบ อ่าร่องนี้ลึกเมตรห้าสิบเพื่อดึงน้ำออก นะครับ ร่องนี้ลึกเมตรห้าสิบ ถึงสองเมตรเพื่อดึงน้ำออก อ่าแล้วก็จะเป็นฟูกใหญ่ ฟูกใหญ่ ก็มีการขนดินมาเติมหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้คือปัญหาคือดินแน่น เพราะตรงนี้เป็นดินถมด้วย นะครับก็เราก็จะใช้เดี๋ยวแปลวพานสามมาดึง ดึงออก นี่จะเป็นร่องน้ำนะ เห็นไหมครับ อ่าแล้วทีนี้ จากพื้นที่ลุ่มเนี่ยตรงนี้เป็นที่นาเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นนานาอ้อยอ่ะคือปลูกอ้อยมันก็ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ เออตรงนี้มันไม่ค่อยขึ้นไง มันเป็นแอ่งดินแน่น น้ำท่วม ตาย ปลูกมะม่วงก็ ต้น เชียงเท่าเอว ไม่ไปไหนมาไหน แล้วก็ขุดร่องน้ำรอบ รอบที่ครับ เห็นไหมครับ อ่า รอบแปลงเลย ขุดร่องน้ำรอบแปลงเลย แปลงนี้ประมาณกี่ไร่แล้ว เจ็ดไร่ตัวเนี้ย ได้ร้อย ร้อยเท่าไหร่ต้นร้อยประมาณร้อยสามสิบต้นร้อยสามสิบประมาณโดยประมาณ นะครับเนี่ยเราขุดร่องน้ำในรอบพื้นที่เห็นไหมครับ มันต่ำชัดเจนเลย นี่เมื่อเมื่อวานนี้รถไถลงไปก็ติดหล่มอยู่ตรงนั้นนะจม แต่นี่เราจะพยายามทำไม่ให้น้ำท่วมครับ ตอนนี้ก็เป็นแปลงต้น แปลงเล็กแปลงเล็กจริงๆผมสร้างหลายแปลงนะแต่ผมไม่เคยทำคลิปที่จะมาลงเลย อันนี้ก็ใครสนใจนะเนี่ย หาเขาใส่หัวมันเนี่ย เออ คือถ้าใครแบบ อยากสร้างอ่ะเออมีที่ไร่ที่นาหรืออะไรอยากสร้างสวนอ่ะสวนทุเรียนอ่ะเออสวนผลไม้อ่ะ ก็ ปรึกษาได้นะ เราไม่ได้ว่าอะไรปรึกษาได้ครับ นะ อยากมีสวนก็ปรึกษาได้ เดี๋ยวก็รอดูครับผม ตอนนี้เราก็ มือใหม่ครับก็ผมไม่ได้จัดการเองทั้งหมดก็ให้ เจ้าของก็เป็นคนสั่งของนู่นนี่นั่นมันมีของบางตัวที่มันผิดพลาดมัน ต้องปรับต้องแก้อยู่เดี๋ยว ก็ต้องพยายามอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปเอารถ ไถใหญ่นะครับเอาผานสามมาตีใหม่เพราะว่าหน้าดินแน่นมาก แน่นมากแน่นแน่นแน่นมากๆจบไปไล่ขุดเช็คดินทั้งหมดแล้วทั้งแปลงละไม่ได้ ไม่ได้เลยครับ ผานผานเจ็ดวิ่งเนี่ยกระโดดเลย ใช้ไม่ได้แบบนี้นะครับ มันแน่นต่อไปเนี่ยทุเรียนจะ รากไม่ค่อยเดินนะ อ่า เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาผานสามมา ตีใหม่ นั่นแหละครับ ก็แล้วก็จะปลูกกล้วย ก็เตรียมปลูกกล้วยไว้แล้ว กล้วยรู้สึกว่าประมาณนัก ห้าพันหน่อมั้งหรือเปล่าไม่รู้ หรือหรือยังไงไม่รู้หรือหรือ หรือ หรือห้าร้อยกว่าหน่อไม่ไม่แน่ใจจำไม่ได้ อ่าประมาณนั้นแหละห้าร้อยกว่าหน่อมั้ง อ่าอ่า ก็จะมาปลูกในแปลงเป็นร่มเป็นเงาแล้วก็ทำร่มไปก่อน อันนี้ก็ เริ่มต้นครับ ต้องเสร็จงานภายในสองวัน ผมมาจากชุมพร นะครับก็เป็นพี่ที่ ที่ เคารพนับถือกันเป็นพี่ที่บริษัท นะฮะที่ ดูแลกันมาครับ สมัยผมเป็นเซลล์แกก็ดูแลผมนะ อ่าตอนนี้ก็ มาช่วยแกสร้างสวน ทุเรียน เดี๋ยวก็รอดูครับรอชม เราจะรีวิวให้ดูตอนที่เราตั้งระบบเสร็จระบบน้ำเสร็จติดเครื่องเสร็จแล้วก็ ลงต้นอะไรเดี๋ยวจะทำให้ดู ตรงนี้ข้างบนนี่สูงกว่าอันนี้เป็นคันดิน อันนี้ฝั่งนี้เป็นไร่อ้อยอันนี้สูงกว่า แล้วที่เห็นไหมครับตรงนั้น ต่ำเลยเป็นแอ่งลงไปเลยอ่ะ แต่ต้องพยายามทำไม่ให้น้ำท่วมแล้วก็ไม่ให้น้ำขาดเขาบอกว่าน้ำไม่ขาดแต่ก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าขาดแล้วงานเข้า นะครับ เดี๋ยวก็ ฝากด้วยครับรอติดตามชมครับผม